King of Number ตัวเลขเกี่ยวพันกับชีวิตมนุษย์อย่างไร พบกับอาจารย์นิติกฤตย์ กิตติศรีวรนันท์ผู้เชี่ยวชาญด้านพลิกชีวิตมนุษย์จากร้ายให้กลายเป็นดีด้วยศาสตร์พลังงานตัวเลข
มันก็ตรงกับความเป็นจริงนะ
อาจารย์ก็แม่นมากเลยอะ
ทึ่งมากครับ กรณีตัวเลขนี่ทึ่งมากเลย
ยืนยันด้วยภาพจริง ฟังเองด้วยเสียงจริง เข้ามาพิสูจน์จริงด้วยตัวเองที่นี่ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรง ทางซุปเปอร์บันเทิงเปลวเพลิงแห่งโลกมายา
ยกมือให้เลย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เลขพลิกชีวิตนะคะ พลังของตัวเลขค่ะที่มีผลต่อชีวิตของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และเหมือนเช่นเคยค่ะ เจอกันทุกวันอังคารแบบนี้นะคะ 1 ทุ่มครึ่งกับออยนะคะ และอีก 2 ท่านของเราวันนี้นะคะ ก็ต้องห้ามพลาดเช่นเดียวกันนะคะ กับตนิติกฤตแล้วก็พี่ยูศิรพันธ์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
ครับสวัสดีคุณผู้
ะ
ครับสวัสดี
ชมครับ
โอ้โห
ครับ
อบอุ่นวันนี้ครบถ้วน3คนนะอาจารย์
อบอวนแต่ว่าเมื่อกี้หลัง interlude รายการเรา
แอบเห็นไหมคืออะไร
คืออะไรจาน
แซวก่อนได้ไหม
แอบมาใส่ตอนไหน
จานหล่อด้วยอ่ะ มันอะไรยังไงคะ
ฮะ
ก็รายการทีวีใหม่ฮะ
รายการ
รายการ
ไอ้ยะ
ใหม่เหรอครับ
ชื่อว่า King of Number
อ้าว ช่องไหนต้องบอกว่าใหม่ช่องไหน
ช่องไหน ต้องช่องนี้สิ
ช่องนี้ช่องนี้
ช่องนี้สิคุณผู้ชมใช่นะคะ
เข้ามาโปรโมทช่องนี้เนาะ
เพราะฉะนั้นนี่คือรายการใหม่ของสนิติกิจของเรานั่นเอง
ครับ
ซึ่งเต็มเต็มทั้งรายการ King of Number
เป็นรายการแบบไหนจานครับ
ต้องบอกว่า Reality
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เดินไปในชุมชน
ฮะ
ค่ะ
เข้าไปเจอของจริงแล้วก็ทายกันสด
โอ้โห
โอ้โห
ไออาจารย์แล้ว
น่าดูทีเดียว
ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่แบบนั่งรออยู่ว่าอาจารย์จะไปหาเขาสดๆที่บ้านไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องลุ้นดูใช่ไหมว่าอาจารย์จะไปย่านไหนโซนไหนยังไงนี่เขาจะไปติดตามข่าวสารก่อนรายการอะไรยังไงได้มั่งอ่ะ
ๆก็คงในอนาคตที่จะบอกว่าเราจะไปที่ไหนนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ
ครับ
ที่ได้เห็นเนี่ยจะเป็นการเดินลุยแถวบ้านเกิดผม
ครับ อ๋อ
ที่ไหนคะอาจารย์
เยาวราช
อ๋อเยาวราช
อย่างนี้ก็เริ่มวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
27 บ่ายโมงตรงถึงบ่าย2
ค่ะ
โมง
ค่ะ
นะแล้วก็ติดตามต่อได้ในFacebook ของอาจารย์แล้วก็ใน King of Number Channel ของอาจารย์ใน YouTube ด้วย
ค่ะโอ้โห
ครับ
หลายช่องทาง
เยอะแยะไปหมดละเขาเนี่ย
เดี๋ยวนี้อาจารย์แบบว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะคะ
ครับ
แล้วก็ทุกคนจะแบบว่าพอถึงเรื่องของพลังของตัวเลขที่พลิกชีวิตนะคะ
ครับ
ก็ต้องนึกถึงเรารายการนี้แหละ ทุกวันอังคารนะคะ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ เหมือนเช่นวันนี้
มาเข้ารายการเราก่อน
จะพูดกันถึงเรื่องของตัวเลขหลักๆที่บอกว่าอาจจะส่งผลยังไงบ้างถ้าหากคุณมีเลขเหล่านี้อยู่ในเบอร์ของคุณ
ครับผม อัน นี้เราเข้ารายการเราเต็มตัวแล้วนะ
ถูก
โอเค King of Number ไปดูวันอาทิตย์นะครับ
อีกวันนึงนะคะ แต่อันนี้ต้องเป็นเรา3คนก่อนนะ
มา เลขพลิกชีวิตวันนี้
วันนี้จะเป็นตัวเลขคุณผู้ชมคะแบบ3ตัวค่ะ2 1 2 แล้วก็1
แล้ว
2 1
ก่อนที่เราจะดูบอกก่อนนะครับ SMS นะครับเร็วๆนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ 4642200 ถ้าคุณส่งช้านะคะ
ฮะ ครับผม
เดี๋ยวเหมือนคราวก่อนนะ ดูไม่ทันอดนะคะ
ใช่
รีบส่งตั้งแต่เบรกนี้เลย เดี๋ยวเบรกหน้ามาดูต่อกันไป
เบรกแรกคือเลข
นะคะ อ่ะ เลขชุดนี้3ตัวนี้นะคะ212กับ121อาจารย์
3 ตัว 212 224
ถ้าใครมีเนี่ยจะดีจะเฮงหรือว่ามันจะแบบแย่
คืออะไรครับ
บอกถึงอะไรได้บ้าง
จริงๆคิดว่าถ้าเราบอกเลขดีเนี่ยมันก็จะไม่ได้ประโยชน์
ครับ
เพราะว่าคนที่มีปัญหาเนี่ยจะไม่ได้แก้
อื
นะครับ
อ๋อ
ผมจึงขอยกตัวเลขที่มันเสีย
มค่ะ ค่ะ
ฮะ
เพื่อจะได้สังเกตว่าจริงหรือเปล่า
ครับ
ก่อนจะเชื่อคืออ่ะเป็นจริงหรือไม่จริง
ครับ
ค่ะ
ถ้าจริงแล้วมันมีปัญหาตามนี้
ฮะ
นะครับก็รีบแก้เดี๋ยวจะบอกวิธีแก้ด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้เลขนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าเลข2กับเลข1มาอยู่ด้วยกัน
ครับ ครับ
จะเจอในกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องจิตใจ
ฮะ
คือ
คือสับสน ไม่มั่นใจ
อ๋อ
อ๋อ
หรือเป็นคนที่เปลี่ยนใจได้เร็ว
ครับเอ๊ะปกติสองโดดๆนี่คืออะไรครับอาจารย์
นะครับ คือ
ถ้าสองเฉยๆใช่ไหม
ถ้าเลข2เฉยๆเนี่ยมันเป็นพลังนุ่มนวลอ่อนหวาน
ค่ะ
นุ่มนวลแล้วหนึ่งอะครับถ้าหนึ่งอย่างเดียวอะครับ
หนึ่งคือความร้อนความแข็งเปรียบเสมือนพระอาทิตย์พระจันทร์
โอ้โห
อ๋อ
มันคนละขั้วนะอาจารย์แต่พอมาอยู่ด้วยกันปั๊บนี่คือแบบว่ารวนเรเลย
ทีนี้ เป็นศัตรู
ยิ่ง
นี่ไง
ทำลายซึ่งกันและกัน
มาประกบกันเป็น212นี่จะเป็นไงครับอาจารย์
ต้องบอกว่าอารมณ์เหวี่ยง
เวียง
เล็กน้อยถึงปานกลาง
อ่า
อ๋อ
นะครับตอนกลางคืนบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวพอเช้า
ครับ
เช้าตื่นมาปั๊บ
มากินข้าวผัด
เออเอออัน
อ่า
คือเปลี่ยนใจเร็ว
นี้งง
ครับผม
ฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจกับคนที่มีเลขแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจว่า
ค่ะ
ตอนแรกตกลงอย่างหนึ่งพอถึงเวลาจริงๆไม่เอา
โอ้ไอ้ 212 นี่เอง
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช่ไหม
คืออย่างคนที่เรียนกับผมเนี่ยลูกศิษย์เขาบอกว่าเวลาลูกค้าโทรมาเนี่ยเขาหยิบ
ครับ
ค่ะ
มือถือดูก่อน
อืม
เพราะไม่รู้ว่าใครโทรมา
ครับ
พอเห็นเลขปุ๊บแบบนี้
ก็ได้ไปดูเลขก่อนใช่ไหมอาจารย์
รู้แล้ว ไม่ต้องไปคุยกับมันเยอะ
อ๋
แล้วถ้าเป็น 121 อะครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนใจอีก
อ
ต่างแตกต่างกันหรือเปล่าฮะ
พลังจะใกล้เคียงกัน
มีตัวขั้นอยู่
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเลขมันเบิ้ลแบบนี้
ครับ
ค่ะ
อิทธิพลจะชัดเจนคือมีปัญหาเรื่องของจิตใจสับสนไม่มั่นใจ แล้วก็เหวี่ยง
อืม
ทีนี้มันจะมีพิเศษอย่างหนึ่งตัวนี้คือคนที่ชอบทะเลาะกับแฟน
อ่า ครับ ฮะชอบไหม
เถียงกับแฟนทะเลาะกับแฟน
ไม่ชอบ
ครับ
มีปัญหากันบ่อย
ครับ
ใช่
เป็นเลขสามีภรรยาทะเลาะกัน
ฮะ
เลขแฟนตีกันก็คือเลขนี้
อ้าวอ้าว งั้นตอนนี้
นี่เขาก็เหมือนจะมีปัญหากับแฟนบ่อยใช่ไหม
ไม่ม
เอ้าเห็นโทรอะไรเอ่ย
ี ถ่ายปัญหาเหรอ
อ๋อทายปัญหา
เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีหรือเปล่านะ212
ไม่ใช่ 212
121เนี่ยจากที่ผ่านมาเนี่ยที่เห็นเนี่ยไม่มีไม่เจอแต่ถ้าหากว่าใครที่มีคุณผู้ชมคะไปดูซะก่อนว่าใช่หรือ
อ่า
มันมีอย่างนี้ครับบางคนก็ถึงขั้นหย่าร้าง
เปล่า
ครับ
ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
นะครับมี
จริงเหรอฮะ
อาจารย์
หย่าร้างก็มี
โอ้โหอันตรายเหมือนกันนะ
ทะเลาะกันบ่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันแต่พอเลิกใช้เลขนี้คือเอาออกไง
ค่ะแล้วกลับมารักกันเหมือนเดิมได้ใช่ไหม
อาการดีขึ้นนะ เคยเจออยู่ครั้งหนึ่ง ตัวคุณแม่เนี่ยเขาเชื่อเรื่องนี้ก็
ครับ
ค่ะ
พาลูกสาวมาลูกสาวก็ฟังเป็นจริงแต่ไม่เชื่อ
เออ
ไม่เชื่อไม่เป็นไรก็กลับไปใช้ชีวิตปกติ
ครับ
ค่ะ
บังเอิญว่าผ่านไปประมาณ2 เดือน
ครับ
แม่ก็ลากลูกสาวมาอีก
ฮะ
บอกว่าลูกสาวทะเลาะกับสามีเหมือนที่อาจารย์ว่าแต่ครั้ง
อ่
เออ
นี้หนัก
า
เขาต้องหนีมาอยู่บ้านแม่
อือหือ
ก็เลยอยากให้เปลี่ยนตัวเลขผมบอกว่า
หนักเลย
ก็ลองเปลี่ยนดู
อืม
นะครับหลังจากนั้นอีก2 เดือนก็ 2-3 เดือนเจอกันอิทธิพลตัวเลขส่งผลละ
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าสถิติการทะเลาะมันน้อยลง
อืม
จากชั่วโมงหนึ่งเนี่ยต้องมีเรื่อง2เรื่องทะเลาะกัน
อ๋อ ค่ะ
กลายเป็นว่าชั่วโมงหนึ่งผ่านไปก็ไม่มีเรื่องทะเลาะกัน
คือถ้าเกิดถามว่าทะเลาะกันนี่ก็อาจจะทะเลาะผ่านโทรศัพท์ด้วยป่ะอาจารย์สมมติบังเอิญ
เขาบอกว่าน่าแปลก ใช้ชีวิตอยู่
เกี่ยวไหม
ว่าเราใช้เบอร์เนี้ยอาจจะแบบเจอหน้ากันปั๊บเนี่ยเ
ใกล้กัน
ครับ
หมือนพูดจาแล้วแบบไม่เข้าหูกันเอง
ไม่เข้าหูเลย
หรือว่าโทรศัพท์ไปหาปั๊บแทนที่จะแบบว่าอยู่ไหนอะไรยังไงกลายเป็นเหวี่ยงใส่ทั้งนั้นอะไรอย่างนี้มีผลไหมอาจารย์
อ่า ครับ
ได้ทั้งสองแบบ
ค่ะ
นะครับจะมีปัญหาเรื่องหงุดหงิดเหมือนเข้าใกล้แล้วหน้าหมั่นไส้
โอ้โห
โอ้โห
หายใจยังผิดอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไอ้นี้ผู้ชายบางคนอยู่กับภรรยานานๆเนี่ยไม่ต้อง 212ก็ได้นะ
แม่ แม่ แล้ว
ลมมาเฉียวเนี่ยมันหงุดหงิดแล้วก็มีนะครับ
เดี๋ยวอันนี้พี่อยู่แอบอินส่วนตัวหรือปะ
ฮะ อ๋อไม่ใช่ครับ
หรือยังไง
เราพูดโดยรวมครับ
อ๋อโดยรวมแม่
งี้
รอด
ตกใจเลย
212นี่สมมติว่า212นี่ถ้าเป็นแบบว่า เลขบ้านอาจารย์
บ้านจะร้อนลนไหมอาจารย์
ครับ
คือมันจะจำลองพลังงานไปอยู่ในบ้านเนี่ย
ค่ะ
คนในบ้านมันหลายคนก็ตีกัน
อืม
ค่ะ
คือไม่มีความสงบสุข
ครับ
นะครับอยู่กันคุยกันแล้วก็เถียงกัน
เนาะ
อืม
ครับ
ใช่ครับความเป็นหนึ่งไม่มีทีนี้มันเป็นเลขที่วุ่นวาย
อ่า
ก็อาจจะเหมาะกับการค้าขายแต่ก็ค้าขายแนวโรคจิต
อืม
ฮะ
คือประมาณว่า
ยังไงอะอาจารย์แนวโรคจิต
หยิบอันนี้ลืมอันนั้นหงุดหงิดง่ายมันอยู่ไม่มีความสุข
อ๋อ ฮะ
แสดงว่าบางคนที่เราไปซื้อของแล้ว
นะครับ
เคย
แบบว่ามาเหวี่ยงใส่ลูกค้าอย่างเงี้ย
เพื่อนพี่ก็มีนะ
ต้องมี212 แน่เลย
อยู่ห้อง 212เนี่ยแต่ไม่มีปัญหาเรื่องตีทะเลาะเลยนะครับ
เพราะ
มันอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
เลิศใช้ได้ฉันว่าละเชียว
มีผมเคยทายผิดอย่างนี้แหละ
ครับ
ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ล่ะมาอยู่คนเดียว
อีแบบนี้
ไม่แน่นะ
อะฮะ
บางวันเอาส่องกระจกมาเอาทะเลาะกับตัวเองซะงั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้สมมติว่าง่ายๆเลยสมมติจะเป็นเรื่องธุรกิจนะครับเราเจอคน212โทรมาหาเราอย่างเงี้ยรู้แล้วเขาเป็นอย่างเงี้ยมีวิธีดีลด้วยไหมอาจารย์
ค่ะ อืม
ต้องใจเย็นก่อน
อ๋อ
ตัวเราก่อนใช่ไหมอาจารย์
เพราะเวลาคนมี1221เนี่ยสมมุติว่าบอกว่าเนี่ยอันนี้ดีไหม
ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อดีครับเราก็บอกเหตุผลทุกอย่าง
ครับ
ถึงเวลามันไม่ซื้ออันนี้ซื้ออีกอันหนึ่ง
อืม
เราก็รู้แล้วใช่ไหมเราเชียร์ไปก่อน
ก็ เลยเหมือนว่าเหมือนกวนใจเรา
อ๋อ
เชียร์นี่ไปก่อนกะชัวร์เดี๋ยวไม่ซื้อถ้าหลัง
ออกทีวีอาจารย์เรียกกวนใจ อยู่ข้างหลังให้กวนอีกอย่างหนึ่ง ต่ำลงไปหน่อย
กวนตุ๊ด
ครับผม
ดูเสียงไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะคะเพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นคือให้ระวังไว้ก่อนในเลขกลุ่มนี้ถ้าใครที่มีอยู่แล้วนะคะก็อาจต้องแบบเปลี่ยนซะ
อีกนิดนึงถามอีกนิดนึงเห็นบอกว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาง่ายแล้วถ้าอยู่ในทะเบียนรถไม่แบบว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเลนเดี๋ยวเปลี่ยนเลนเหรอครับอาจารย์
แซงไปแซงมาใช่ปะ
กับทะเบียนรถกับทะเบียนรถนี่ประหลาด
ครับ ครับ
คือจะเป็นโรคจิตกับรถคือห่วงรถ
อืม
ใครมาขึ้นรถตัวเองก็ไม่
อ๋อเหรอ
ตั้งงั้น
ไม่
ได้
ฮะ
ให้ใครแตะต้อง
ขับรถไปแล้วมีเสียงเอียดอาดเอียดอาดรู้สึกว่ารถผิดปกติ
ครับ
ต้องวิ่งเข้าศูนย์
อืม
คือจะรักรถห่วงรถผิดปกติเจอมาหลายคนละ
เหมือนกังวลเหมือนกังวลมากกว่าปกติใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ จิตไปติดกับวัตถุตัวนี้
ครับ อืม
นะครับถ้าไปอยู่ในรถจะเป็นอย่างนี้
ครับเอางี้คุณผู้ชมลองดูดีกว่าว่า
อ๋อ
ตัวเองเป็นหรือเปล่าในเรื่องทะเบียนรถในเรื่องตัวเลขด้วย
ใช่ หรือว่าคนรอบข้างเราเนี่ยเป็นหรือเปล่า
หรือว่าถ้าขึ้น
ครับ
ใช่ไหมคะ
รถก็ทะเลาะกับเมียไง
ฮะ
เอาเมียนั่งไปด้วย
<laughs>
อย่างนี้ง่ายมากเลย
ครับ
เอาเมียไปที่บ้านแล้วไปคนเดียวซะ
เดี๋ยวมันก็มีเรื่องหงุดหงิดได้
เออ
ควรจะสมมติว่าคนมีเนี่ยควรจะเปลี่ยนแล้วควรจะอะไรมาแก้ดีครับอาจารย์
คือมันมีอยู่2แบบนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือเราต้องไม่หลีกเลี่ยงไม่เอาเลขนี้มาใช้แต่ถ้าเอามาแล้วก็ต้องให้หนักเป็นเบา
ฮะ อ๋อ
ผมก็แนะนำเปลี่ยนตัวเลขในเชิงสัญลักษณ์ใหม่
ค่ะ
นะครับคือ2112เนี่ยมันทะเลาะกัน
ครับ
ก็คงต้อง เอา1ออกหรือไม่ก็เอา2ออก คือการเอาออกเนี่ย
อ๋อ
จะดึงออกเลยหรือ จะติดสติ๊กเกอร์
อันนี้คือกรณี
นะครับเข้าไปแปะเพื่อแก้
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
ที่มันสามารถจะแปะได้
รถก็ได้ห้องก็ได้
ห้องก็ได้บ้าน
ห้องก็ได้
บ้านก็ได้
เลขที่บ้านก็ได้นะครับ
แต่โทรศัพท์แปะไม่ได้
คือเปลี่ยนแปลงพลังของมัน
อะโทรศัพท์แปะไม่ได
โทรศัพท์
้
ติดแผ่นทองไม่ได้
จะแปะตรงไหนล่ะคะคุณขาหลังโทรศัพท์เหรอคะหรือยังไงมันแปะไม่ได้อะ
ถือว่าเลวร้ายไหมครับอาจารย์ผมอยากรู้ถ้าเอากรณีเบอร์โทรศัพท์ถือว่าเป็นเลขเลวร้ายไหมครับจากสถิติ
คืออย่างนี้ครับคือมันเป็นเลขที่มีปัญหาทางจิตผมเคยเจอเพื่อนที่เข้าโรงพยาบาลบ้าเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นเขาใช้เลขนี้ก่อนเขาเข้า
ฮะ หรอ
พอเขาออกมาจากหายเนี่ยเขาก็ไม่มีเลขนี้เขาก็ไม่ต้องเข้าอีก คือมันเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้สมาธิสั้น
อืม
อ๋อ
ถ้าสังเกตว่าลูกตัวเองมีเลขนี้แล้วทำไมสมาธิสั้น
ครับ
ค่ะ
เลขนี้แหละกวนสมาธิของคน
เหมือนมันจะกวนจิตใจข้างในนั่นเองใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
คะเพราะนั้นก็แปลว่าเลขนี้แหละอาจจะทำให้ ความคิดของคุณหรือว่าคนรอบข้างของคุณอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะคะอ่ะทราบแล้วนะคะกับเลขในกลุ่มนี้ค่ะ212แล้วก็121
ครับผมฮะ
คือไม่ให้ใช้นะอย่าใช้นะ
นะคะ อย่าใช้นะคะ
อย่าใช้ดีกว่าสรุป
หลีกเลี่ยง
แล้วเดี๋ยว
อย่าลืม SMS นะ
หาใหม่
ใช่เพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ย
ครับ
จะลุยต่อกันแล้วนะคะว่าเบอร์ของคุณเนี่ย
ยาวๆครับ
ดีหรือไม่ดีย้ำนะคะว่าถ้าต้องการจะถามเนี่ยให้ระบุอาจจะเป็นอาชีพของคุณนะคะหรือว่าจะเป็น
ครับ ครับ
เพศของคุณแล้วก็
เพศด้วยอาชีพ
เบอร์โทรศัพท์ถ้ามีเบอร์เก่าแล้วก็เบอร์ใหม่ขอ2เบอร์ทั้งเก่าและใหม่นะคะแล้วก็ลงท้ายหน่อยนะคะว่าชมจากไหน
ครับ ง่ายๆถ้ามีเบอร์เดียวก็อีกอันหนึ่งด้วยว่าใช้นานมาเท่าไหร่แล้ว
เท่าไหร่แล้วนะคะ
กี่ปีกี่เดือนว่าไปครับ
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวสักครู่ช่วงหน้ามาดูกันต่อนะคะกับเลขพลิกชีวิตค่ะ
ครับ